เฮ้ย เอ้ย สมชายเบรกเบาๆหน่อย จะออกแล้ว เอ้ยเบรกให้เบาๆหน่อย โอ้ย จะรอเข้าห้องน้ำอยู่ เฮียอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ไปขี้เต็มหน้าเลย โอ้ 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 โอ้ลูกตูดเลย ไอ้สมชาย สมชาย อะไรปืด มันขี้เต็มหน้าเลย อ้าวเนี่ย อุ้ยกล้าแค้นด้วยกันไปจัดการแกงชุดดำซะ ทำไมไม่ได้เกี่ยวกับแกงชุดดำอีก เรื่องราวมันก็คือฉันเล่าให้ฟังนะ มีวันหนึ่ง ฉันไปต่อยมันอะ ไปต่อยมันแล้วก็หลัง แล้วก็เตะ แล้วก็หัวโขกมัน แล้วมันก็ต่อยแล้วมันก็ต่อยสวนฉัน แล้วก็ ต่อยอีกทีนึงจนมันสลบเลยอ่ะ เนี่ยแล้วก็ฉันก็ปล้นตังค์มา5 บาท อ๋อ เฮ้ยเพื่อนมีใครอยู่ข้างหลังฉันไหมมี ใครวะหันหลังไปสิ โอ้ ลุงเด็กมาเลย พูดทำไม โอ้กูดิ ไปตรงไหน โอ้ มีภารกิจเหรอโอ้ มีภารกิจ โอ้ย ไปดิไปดิไปดิตกใจ ไปดิไปดิ คุณเลิกกับให้ผมทำไงเก็บกวาด รักใบรบ เก็บกวาด เอ ม่วง ไอ้ลุง ปืนแกตายแล้ว ไอ้ปืนมันยัง ไอ้ปืน วง เอ๊ะ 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 รีบกลับบ้าน โอ้โห ทำไมเด็กผู้หญิงงามต่อยเลย เอ๊ะ เฮ้ย ตัวดำ เสร็จแล้วครับลุง ดีมาก ไป อะไรอีกลุง ขัดพื้น ม่วง เฮ้ย แกตายเลย ตัวนี้ตุ๊ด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  โอ้ย ตายเลย อ้าว มันหายแล้ว เฮ้ย ให้มันเข้าห้องน้ำมาเลย เฮ้ย ไอ้ปืนเนี่ยกูเห็นหน้ามึงไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งทิ้งไว้คนเดียว ตี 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 เฮ้ย แกคนนั้นน่ะหยุดก่อน เอ๊ะ อะไรเลยครับ เฮ้ย แกใช่หน่วยของเราหรือเปล่า เออ ใช่ครับ แก๊งชื่อแก๊งอะไร แก๊งชุดดำครับ มีคนงานกี่คน 400,000 คนครับ โอเค เข้าไปได้ นี่ ติด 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 เฮ้ย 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 โอ้โห เท้าช่วยกู ชีวิตกู โอ้ย ไอ้เจี๊ยบ ไอ้เจี๊ยบ ไปปีน ฝึกหน่วยสวาทมาใหม่ ไอ้เจี๊ยบ โอ้ย แขน
เป็นมานานแล้ว
กู โอ้ย ยาฉุกเฉิน โอ้ย
ยาวเลย งูเขาก็มี
โอเค เอายาฉุกเฉินเข้ามา โอ้ย ช่างแม่งมันทำงานตัว เออ มันกลับไปแล้ว เออ ไม่ใช่ศัตรู โอเค
ทำไมคุณตะกอนกับทุกคนอ่านมา ทำไมเนี่ยกูเป็นเห็น
นี่มันแก๊งชุดดำใช่ไหม เฮ้ย ทำไมเนี่ย ไปดีกว่า ไปหวัดดีกันดีกว่า เอ้ย คนลืมไป เอ้ย คนลืมไปเปล่า จะมาลืมเลยว่าเขาน่าจะเป็นมิตรกับเรา ไปดีกว่า
เออไปเฮือน
เฮ้ยไอ้ตรงนั้นอ่ะ
บ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าลองบ่ไปหาหมอที่ผู้ใดดอกลูก
นายสแกนเขาหรือเปล่า
ไปหาหมอเตะบุญ
ไม่ใช่ครับแล้วมาทำไม มาเดินเล่นครับ เดี๋ยวขอดูใบประกาศแป๊บนึงนะ ลองสแกนตึ๊ด โอ้ยนี่มัน ไม่ใช่ตัวปกติ เข้าไปไม่ได้เข้าไป แกอยู่ในรายชื่อคนอันตราย ฮะเขามีคนอันตราย เฮ้ย โอ้โห ว้าวโอ้โห เอาไป หลบได้ ลงได้ไง เฮ้ย ตอนนี้ฮักเลย ยิงไม่เข้า โอ้ ไม่ได้ไง ไอ้สาระว่ะ ฟุตบอล นี่มันอะไร สแกนศัตรู สแกน ศัตรู ไอ้เพื่อนไหวเปล่า ไปเลย เอ๊ะนี่มันห่วยสุดๆไปเลย ตีมันก็ปิวแล้ว โอ้ โอ้ เออมันจะปิวแล้ว เอ๊ะเตะมันปิวเร็วจังเลยเดี๋ยวเจ้าไปเช็คก่อน เก็บ โอ้มันตายแล้วไม่สวดพบสิ่งมีชีวิต โอ้จริงแหละ เออจริงโอเคปลอดภัยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเวลา ชึบ กลางอาณาเขต มุ่งเถียงนา รู้สึกแปลกๆ เตือนเป็นอะไร โอ้ชนะแล้วเหรอ มันจะชนะแล้วละมั้ง
อืม
เออ เออ ในที่สุดก็ชนะ ทำไมรู้สึกแปลกๆ
น้ำกัน น้ำ คนที่ยืนดูไม่สามารถที่มีใครมอ้งเห็น
เอ ย ได้เวลาไปแล้ว
มันก็จะอยู่แล้ว
โอเค
ท่านที่เกียรตินาที่บอกท่านไม่ปรับเวลาที่พระองค์นี้นะเพราะว่าท่านแสดงอภินิหาร
เออมีอะไรออกมา
ใช่ไหม
โอเคน้ำธรรมดาทำอะไรไม่ได้ เออจริงด้วยก็แค่น้ำธรรมดา เออ มันรู้สึกแปลกๆทำไมน้ำนี่มันดูแปลกๆ
อืม
จริงด้วยมันแปลกๆ เออ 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 นายเป็นอะไร โอ้ไม่นาบีซอง ไม่ใช่ซีบีหนึ่ง โอ้ไม่ แปลกๆทำไมน้ำนี่มันทำปฏิกิริยา สแกนดูสิ โอ้ นี่มันน้ำทำลายตัวเอง ฉันไม่ทำอะไรเลยอ่ะแค่กลางอาณาเขตมองเถียงนาก็ได้แล้วพลังมันขี้นี่เอง โอ้โล่งตูด ไปดีกว่า ลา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  เดินกลับบ้านสบายใจเฉิบไม่มีอะไรรบกวน
ไม่แต่งหน้า เขาแต่งหน้าหรอก
ศัลยกรรมหน้า
กองทัพสอง
ต้องการแต่ง
กองทัพแรกโดนตีแตก
ต่อไปแล้วก็ไปเฮ็ด
โอ้โหเหรอ เออ เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวเรา ต้องเตรียมการสอง โอเคครับ เอ๊ะ นี่เลย ดีจังเลยได้ทิ้งไอ้สมชายไว้ที่นั่นไอ้เบิร์ด ใครเรียกกูวะ ไอ้เบิร์ด อะไร อะไร มึงทิ้งกูไว้ทำความสะอาดคนเดียว ก็ไม่ได้ทิ้งดิ ไม่ได้ทิ้งแล้วกูไม่เห็นมึง โอ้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 ไปดีกว่า มึงนะมึง ว้า